สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆประจำ channel หนูเล็กรถมือสองนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับเซลล์น้องเล็กอีกแล้วค่ะ ที่นี่ที่เดิมเลยบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากได้รถมือสองนะคะ สภาพสวยๆเกรด A แบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ เบอร์นี้สามารถกด add ไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ กดค้นหาเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วกด 093 389 2888 นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ตรงของเซลล์หนูเล็กเลยสำหรับวันนี้หนูเล็กมีตัวรถเข้ามาใหม่นะคะ อยากแนะนำให้ชมกัน เป็นตัว rare ๆอีกหนึ่งคันเลยที่น่าใช้มากๆสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ Toyota Altis 1.8 GR Sport ค่ะ คันนี้ได้เป็นปี 2019 นะคะ จดทะเบียนปี 2020 สีขาวหายากมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าบอกเลยว่าสวยจริงๆ สะดุดตามาแต่ไกลเลย แล้วด้วยรูปลักษณ์ของเขานะคะ ที่เปลี่ยนไปเป็นโฉม All New ด้วย คันนี้นะคะดีไซน์ออกมาได้ดูลงตัวนะคะ ออปชั่นเต็มทันสมัยน่าใช้มากๆสำหรับคันนี้เนี่ยราคาเข้าตัวน้องนะคะ จะอยู่ที่ 579,000 บาท หากลูกค้าจัดฟรีดาวน์ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ 9,000 ไปปลายหมื่นต้นๆค่ะ ดอกเบี้ยเครดิตดีได้เริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปีอยู่ที่ 2.49 เท่านั้น ตลอดอายุสัญญาเลย ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ มาเดี๋ยวหนูเล็กพาชมในส่วนของตัวรถกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลย ด้านหน้าของเขานะคะ ตัวโคมไฟได้เป็นชุดโคมไฟเดิมแท้โรงงานค่ะ ไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime แบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อย ตัวไฟด้านหน้านะคะเป็น LED ทั้งด้านบนและด้านล่าง ตัดหมอกมีมาให้ LED เช่นกัน กระจังด้านหน้าเขาจะได้เป็นสีดำตัดกันกับสีเงินแบบนี้เลย และได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะพี่ๆขาสเกิร์ตด้านหน้าติดมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ รถสวยใหม่น่าใช้มากๆค่ะคันนี้ รายละเอียดตัวรถนะคะ ในส่วนของ body รถเหลี่ยมสันคมชัดมากๆค่ะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลย ตัวล้อแม็กจะได้เป็นสี two-tone พร้อมกับดิสเบรกด้านหน้ามีมาให้แล้ว 4 ล้อเลยนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 225/45 R17 ขอบยางใหญ่พอสมควรเลย ช่วงล่างไม่มีสนิมนะคะ ซุ้มลงซุ้มล้อหรือว่าตัวโช้คไม่มีสนิม รับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับสีกอไม้มาอย่างแน่นอน กระจกมองข้างค่ะให้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกแบบนี้ที่สำคัญมี blind spot ด้วยสำหรับตัวโฉมนี้ มือเปิดได้เป็นโครเมียมทั้งอันพร้อมกับตัวกุญแจที่เป็น smart keyless สำหรับรายละเอียดภายในคันนี้จะได้คุมโทนสีดำกันไปนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ตัวแผงประตูเลย แผงประตูสีดำเงา piano black แบบนี้ตัดกับตัวสีแดงมาพร้อมกับตัววัสดุ soft หนังแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวหูช้างจะอยู่ด้านนี้เลย มือเปิดจะได้เป็นสีเงินนะคะ ที่ใส่แก้วน้ำที่ใส่ขวดน้ำมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดค่ะ หัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีรอยหมุนขันไขนะคะ สีเดิมเนียนบางเงาวับเลยนะคะ แสงไฟตกกระทบแบบนี้ได้เป็นสีขาวมุกไปด้วย เสาบีนะคะ ในเรื่องของหัวน็อตเช่นกัน ไม่มีรอยหมุนขันไขนะคะ เงาวับมากๆเลยนะคะ ตัวรถสวยมาก ในส่วนของตัวเบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังทรง bucket seat สีดำนะคะ แล้วก็เดินแถบสีแดง เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะสวยใหม่ปีกเบาะไม่มีล้มนะคะ พวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวหนูได้เข้ามานั่งในรถนะคะ ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยมันก็จะมีตัว MID ที่แสดงตัวผลสถานะรถว่าปิดอยู่หรือไม่ สตาร์ทเลขไมล์ให้ชมเรือนไมล์กัน อันนี้ต้องเรียนแจ้งว่าของเราเนี่ยเลขไมล์เดิมนะคะ เลขไมล์เดิมเลยจากโรงงาน 154,000 รถปี 2019 ใช้งานอยู่ประมาณ 6 ปี ใช้ปีละ 20,000 กว่าโลถือว่าเป็นปกติของการใช้รถ เพราะหนูเล็กก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ใช้งานรถอยู่ที่ปีละประมาณ 25,000 และไม่ได้ไปไหนเลยนะ แค่จากบ้านมาทำงาน และบ้านอยู่ห่างจากที่ทำงานเนี่ยอยู่ประมาณ15 โลไปกับ 30 โล แค่นั้นเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 25,000 ต่อปีของเล็กเองนะ แต่อันนี้ก็คือใกล้ๆกันเลยสำหรับคนที่เขาใช้รถเป็นประจำก็จะใช้ประมาณนี้ไม่ได้ถือว่าเยอะ เพราะสำหรับตัว Toyota Altis ต้องเรียกได้ว่า ตัวรถเนี่ยเลขไมล์เขาใช้กันเป็นล้านโลได้จริงๆค่ะลูกค้าขา อันนี้ไม่ได้เวอร์นะคะ อันนี้เครื่องเกียร์เนี่ยไม่มีปัญหาเลย หรือถ้าลูกค้าท่านไหนนะที่ดูผ่านคลิปวิดีโอของหนูเล็กมา แล้วกลัวว่าตัวรถมีปัญหาเครื่องเกียร์เดี๋ยวหนูเล็กแถมเป็นประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี ไม่ได้ดูแลแค่เครื่องเกียร์นะคะ ดูแลเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ระบบเบรกระบบบังคับเลี้ยวนะคะ 128 รายการ รวมถึงคอมเพรสเซอร์แอร์ด้วย ดูแลให้ลูกค้าเข้าศูนย์บริการ Toyota ได้เลยทั่วประเทศนะคะ พี่ๆขาถ้าจองผ่านของวิดีโอหนูเล็กมานะจ๊ะ เบอร์โทรนี้สามารถกดเข้ามาได้เลย โทรเข้ามาหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้ มาเดี๋ยวให้ชมในส่วนของตัวรถกันต่อนะคะ คันนี้หน้าจอ touch screen มีมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับตัวกล้องถอยนะคะ เดี๋ยวลองใส่กล้องถอยให้ดูนะ ตัวกล้องถอยของเขานะคะ ก็ถือว่าอยู่ในมุมกว้างพอสมควรนะคะ มุมอับไม่ค่อยเห็นกว้างนะคะ ใช้งานได้ง่ายๆเลยสำหรับตัว Toyota Altis แอร์ได้ออโต้มาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวเกียร์ค่ะเป็นออโต้แบบถุงเนาะแล้วก็มีระบบประหยัดน้ำมัน เอ้ยขออภัยค่ะ เป็นตัวการลื่นไถลแล้วก็โหมดสปอร์ตเผื่อพี่ๆนะอยากจะขับขี่สนุกมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มโหมดตรงนี้ได้เลยเบรกโฮนะคะ มีให้เรียบร้อยเบรกไฟฟ้ามีให้ครบถ้วนเลย ที่ใส่แก้วน้ำมีมาให้ 2 ช่องนะคะ แล้วก็ที่พักแขนมีมาให้ตรงนี้ อ่ะอันนี้ก็เป็นช่องสำหรับ อุปกรณ์นะคะ ชาร์จแบตแล้วก็เสียบปลั๊ก 120 โวลต์ อันนี้ก็จะเป็นอะไรของเขาที่เขาใส่มาให้นะคะ เดี๋ยวก่อนปล่อยรถเราจะต้องมีสปารถค่ะ แล้วก็ดูแลรายละเอียดให้เรียบร้อยของตัวรถให้อีกทีหนึ่ง อันนี้หนูเล็กให้ดูในเรื่องของรายละเอียดรอบๆนะคะ เผื่อลูกค้าที่ไม่ได้เข้ามาชมรถด้วยตัวเองนะ จะได้เห็น อันนี้ตัวฝ้าเพดานก็ไม่มีรอยยันเจิมสะอาดสะอ้านน่าใช้งานมากๆค่ะ ม่านบังแดดมีมาให้นะคะ มีกระจกแถมมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วย ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ติดสว่างแน่นอน ไฟหัวเก๋งนะคะ ติดปกติเลยทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กพาไปชมด้านหลังกันต่อนะ มาถึงด้านหลังกันบ้างสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ เริ่มกันตั้งแต่แผงประตูเลยสำหรับตัวนี้มีที่ล็อกเด็กมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวแผงประตูเนี่ยสวยใหม่มากนะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยถลอกค่ะสภาพมาแบบนี้นะคะ เลขไมล์บอกเลยว่าไม่มีผลกับตัวรถ ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนเดิมเขาดูแลรักษารถดีนะคะ พี่ๆขาเลขไมล์ไม่มีผล ด้านหลังมีแอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ2ตำแหน่ง แล้วก็หัวหมอนมีมาให้3ตำแหน่งสำหรับผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตัวเบาะสภาพสวยใหม่เหมือนด้านหลังไม่ค่อยได้ใช้งานเลยพี่ๆ แล้วมันเป็นเบาะเดิมโรงงานนะคะคันนี้มีที่พักแขนมีที่ใส่แก้วน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ หรูอีกคันหนึ่งก็ว่าได้นะคะออปชั่นครบค่ะ ภายในก็มีที่อำนวยความสะดวกให้ครบคันเลยอ่ะในส่วนของด้านหลังนะคะ เมื่อกี้หนูเล็กแอบเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะสำหรับด้านหลังตรงนี้ตัวไฟได้เป็นไฟ LED สวยคมมากๆเลยนะ เดี๋ยวลองปิดให้ชมนี่ปิดทีเดียวปึ๊กเลยนะคะ ตัวไฟ LED สวยใสไม่มีริ้วรอยไม่มีสะเก็ดหินค่ะ สปอยเลอร์จัดมาให้แล้วค่ะสีดำนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลย พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ค่ะที่ติดตั้งมาให้แล้ว 2 ตำแหน่ง ด้านล่างสเกิร์ตเขาก็เป็นสีดำพร้อมไฟเบรกทับทิมนะคะ แล้วก็โลโก้ GR Sport เดิมจากโรงงานเลย เดี๋ยวเราเล็กเปิดท้ายฝากระโปรงให้ชมนะคะ เปิดจากกุญแจได้เลยกดปุ่มค้างไว้นะคะ พี่ๆค่ะอุ้ยขออภัยค่ะมา ดูในเรื่องของห้องเก็บสัมภาระกันบ้าง บอกเลยว่าห้องเก็บสัมภาระกว้างพอสมควรเลย เก็บกระเป๋าเดินทางนะคะ ใบใหญ่ๆได้ 3-4 ใบเลยนะพี่ๆขาแล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่นะคะ มีให้เรียบร้อย เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบถ้วนค่ะนะคะ แล้วก็ไม่มีสนิมนะคะไม่มีสนิมเลยด้านหลัง รับประกันอีกเช่นเคยค่ะว่ารถเราเนี่ยสวยเกรด A มาเลยนะคะ ไล่ให้ดูโครงสร้างด้านหลังไม่มีผิดรูปไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่เคยโดนชนหนักมาอย่างแน่นอนนะรับประกันตัวรถคุณภาพเกรด A ให้ลูกค้าฝากระโปรง ต้องเรียกว่าฝาท้ายเดิม ฝาหน้าเดิม แล้วก็แผงประตูทั้ง 4 บานเดิม เดิมมาเลยทั้งคันนะพี่ๆ ไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนนะคะ สภาพสวยเกรด A แบบนี้ เดี๋ยวเราได้พาไปชมห้องเครื่องกัน มากันในส่วนของตัวห้องเครื่องบ้างนะคะสำหรับตัวเครื่องคันนี้ได้เป็นเครื่อง 1,800 ซีซีนะคะ วิ่งได้สูงสุดที่ 140 แรงม้าเลยทีเดียว เครื่อง Toyota ค่ะเป็นเครื่อง 4 สูบ ถ้าเป็นตัวโฉมใหม่ๆแบบนี้จะไม่มีฝาครอบเครื่องมาให้แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นนะ แต่รับประกันตัวเครื่องเครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมโรงงานไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนเครื่องแต่อย่างใดนะคะ ตัวเครื่องไม่มีรอยรั่วเยิ้มจากน้ำมันออกมาแต่อย่างใดค่ะ สภาพมาเครื่องแน่นๆแห้งๆแบบนี้เลย แบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวหนูเล็กเช็คให้ค่ะ ถ้าเกิดว่าถึง warranty หนูเล็กเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กเช็ค CC แบตให้นะคะ ในส่วนของตัวรถค่ะนี่โครงสร้างเดิมสวยๆมาแบบนี้ค่ะโคมไฟค่ะไม่มีรอยแตกรอยหักสภาพใหม่มากๆนะคะโคมไฟก็ไม่มีรอยแตกร้าวค่ะหน้าไม่มีรอยยุบรอยดึงเลยนะคะไล่มาให้ดูทีละจุดทีละตำแหน่งค่ะค่ะโคมไฟด้านนี้นะคะ สภาพสวยๆคันหน้านะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวผิดรูป ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานค่ะพี่ๆค่ะฝาแท้เดิมโรงงานสติกเกอร์นะคะ อยู่อย่างนี้เลยชัดเจน สติกเกอร์ไม่มีรอยแงะรอยแกะแต่อย่างใดนะนี่แน่นๆเดิมๆมาแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงก็ฝาเดิมแท้ของเขา แล้วก็แผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังใหม่นะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดสปาก็ยังใช้งานได้อีกยาวเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเจ้า Toyota Altis 1.8 GR Sport ปี 2019 จดทะเบียนปี 20 คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่150,000นะคะ ราคา 579,000 ป้ายแดงอยู่ที่ล้านต้นๆนะคะ ราคาหายไปเกินครึ่งเลยทีเดียวสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้สามารถแคปหน้าจอนะคะ แล้ว add ไลน์มาหาหนูเล็กที่ 0933892888 เบอร์นี้ได้เลย หรือไม่โทรเข้ามาหาหนูเล็กค่ะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะ เข้ามาเซ็นที่นี่ก็ได้ หรือว่าจะให้วิ่งไปเซ็นได้ทั่วประเทศเลยนะเงื่อนไขดีๆจากเพชรยนต์บอกเลยว่าเราให้ยอดจัดสูงมากนะคะ 120%เลย และที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.49 เท่านั้นนะคะ ขอเครดิตดีนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยไม่มีบวกเพิ่ม ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาหนูเล็ก บอกเลยว่าแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 20,000 โลตามที่แจ้งไปนะคะ มาสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ระหว่างนี้ที่หนูเล็กถ่ายคลิปก็มีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ ระหว่างนี้คือลูกค้าเข้ามาอย่างตลอดเลยนะ ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อเข้ามา ที่สำคัญกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้หนูเล็กด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ